พยายามดื่มน้ำดื่มน้
เป็นโบราณสถานในยุคช่วงสมัยศรีวิชัย
ำอืม
นะครับที่สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราชที่ 1300 นะครับปัจจุบันก็คือประมาณ 1,200 กว่าปี แล้วก็รูปทรงก็ยังเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ที่ยังเป็นองค์เดิม
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้เราเรียกกันว่าทรงมณฑปหรือว่าทรงปราสาทนะครับ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เดิมท่านจะเป็นอิฐทั้งองค์ไม่ได้ฉาบปูน ทีนี้การฉาบปูนที่เห็นนี้เป็นการบูรณะในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ
อืม
โดยหลวงปู่พระชยาภิวัฒน์สุภัทรสังฆปาโมกข์ซึ่งเป็นเจ้าคณะใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรูปแรกนะครับ
อ๋อ อืม
ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์จากรัชกาลที่จากเจ้าคณะใหญ่เมืองไชยา รูปสุดท้ายเนี่ยมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์รูปแรกแล้วก็เลื่อนจากพระครู
อ่าอ่า
นะครับมาเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ
อ่าฉลาดจะสามัญเหรอ
ชั้นสามัญ
อ๋อไม่ถึงฉลาดนะมึง
นะครับชั้นสามัญ แต่ว่าเป็นสังฆปาโมกข์เป็นสังฆปาโมกข์คือเป็น
อ่าฮะ
เจ้าคณะจังหวัดที่เป็นองค์แรกเป็นปฐมเจ้าคณะจังหวัด
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ในส่วนขององค์พระบรมธาตุเนี่ยท่านก็ให้มาฉาบปูนบางๆ เพื่อการไม่ให้ตัวอิฐเดิมเนี่ยสึกกร่อน เนื่องจาก
อืม
อิฐเดิมนั้นยังมีความสมบูรณ์อยู่ แล้วก็วิธีการก่ออิฐเนี่ยจะต่างกับการก่ออิฐโดยทั่วไปที่จะใช้ปูนเป็นใบสอในการเชื่อมอิฐให้ติดกัน
อืม
แต่อันนี้จะใช้วิธีการก็คือเอาอิฐมาบดให้ละเอียด ผสมกับยางไม้ครับ แล้วทาลงไปเป็นกาวบางๆ แล้วเอาอิฐมาก่อ เป็นการยึดอิฐยึดติดอิฐแต่ละแผ่นเนี่ยให้มันติดกัน
อืม
เป็นตัวกาวนะครับ แล้วก็ผิวภายนอกก็ใช้วิธีการขัดให้เรียบเสมอกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่เห็นรอยต่อระหว่างอิฐสองแผ่น
อ่าฮะ
จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเส้นที่เราใช้ปากกาหรือดินสอขีดเป็นเส้นยาว
อืม
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการของช่างโบราณที่ปัจจุบันเองยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเป็นยางไม้อะไรที่นำมาใช้อยู่นะครับ
อ่าฮะอืม
แล้วก็ ในส่วนขององค์พระบรมธาตุนะครับ องค์พระบรมธาตุเนี่ยได้มีการบูรณะซ่อมแซมในส่วนของลวดลายนะครับ ส่วนที่ซ่อมแซมเนี่ยจะใช้วิธีการเป็นลักษณะคือการปั้นปูน คือเป็นปูนปั้นลงไปแล้วก็ปิดทอง
อืม
แต่ส่วนที่เป็นของเดิมในยุคศรีวิชัย ช่างในยุคแรกเนี่ยเขาใช้วิธีการสลักลวดลายลงไปในแผ่นอิฐเลย
เออ
นะครับ ใช้วิธีสลักลงไปในแผ่นอิฐแล้วก็ปิดทองนะครับ ทีนี้ในส่วนของหน้าบันชั้นที่ 1 นี้ก็จะเป็นตราแผ่นดินรัชกาลที่ 5 ที่ปั้นปูนลงไป
อ่าฮะอ่าอืม
เพราะว่าซ่อมแซมในรัชกาลพระองค์ท่านนะครับ คือ 2439 เสร็จ 2453 เสร็จที่ว่านี่หมายถึงสมบูรณ์ในตัวอาคารอื่นด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ เป็นปีที่พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จสวรรคตพอดี คือปี 2453 ก็เลยเชิญตราแผ่นดินเพื่อที่จะอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
อ่าฮะ อืม
แต่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนตรงกลางครับของตราแผ่นดิน
อ่า
ซึ่งเดิมนั้นจะเป็นโล่ เป็นตราโล่
เป็น นี่เป็นพระ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่องในตัวตรงนั้นนะฮะ ก็จะมีรูปช้างสามเศียรคือสยามประเทศ
อืม
รูปช้างยืนแท่น คือประเทศราชฝั่งลาว คือกรุงศรีสัตนาคณบุตร
อืม
แล้วก็รูป
อืม
กริชเป็นแบบคดกับแบบเรียบตรงประทับเป็นกากบาทคือประเทศราชฝั่งมาลายู
อ่า อ่า
แต่ทีนี้กริชกับช้างยืนแท่นเนี่ยเป็นเรื่องศรีวิชัยจากการตัวอย่างก็คือพระนาคปรก
อ่าฮะ อืม
ที่สร้างเมื่อปี 1726 นี่ครับ
เอออ่าฮะ วันนี้วันนี้ แวะมาค่ะ
เออดีแล้วฮะครับ
ไปซิมค่ะ
นะครับ
ที่นครไม่มีอ่ะ
นครไม่มีที่เป็นใบโพธิ์
อืมอืม
นครก็จะเป็นเปลวเพลิงเหมือนอย่าง
เป็นแบบนี้อ่าฮะอ่าฮะ
ทั่วไป
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าที่นี่จะเป็นใบโพธิ์และเป็นมวย แล้วก็ไปพบเพื่อนผมเนี่ยผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นยุวกรุงเทพด้วยกันนะฮะเขาไปเรียนกรุงเทพเรียนท่องเที่ยวแล้วเขาก็ไปรับงานเป็นสตาฟทัวร์
อืม เออ อ่าฮะ
แล้วก็ไปประเทศไปเขมร
อืม
เขาไปเจอ
เจออย่างเงี้ย มิใช่เราทำชั่วดีเบื้องบนเห็น ท่านตะวันเปิดบัญชีมีกรรมเวร ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดกับกฎเกณฑ์หากทำดีในบัญชีเขียนด้านซ้าย ใครคิดร้ายทำเลวชั่วเขียนด้านขวา ลงแผ่นทองทำกรรมดีมีเมตตา เขียนนั่งหมาทำเลวชั่วทุกตัวคน ใครทำดีขึ้นสวรรค์ชั้นวิมาน ใครคนพาลทำเลวชั่วลงนรก สร้างกรรมดีบุญกุศลต้องปรากฏ เหมือนกันหมดเป็นวิถีกฎแห่งกรรม ผู้อำนาจวัดราชศักดิ์ลำดับภาษา
ใช่ครับเพราะว่าในเขตตรงนี้เองใกล้ๆกันก็จะมีโบราณสถานที่ใหญ่กว่านี้ ยุคเดียวกันแต่ใหญ่แต่ว่าพัง
อืม
<laughs> ก็คือวัดหลงกับวัดแก้ว
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มีวัดเวียงแต่วัดเวียงเนี่ยรื้อทิ้งไปหมด
อืม
รื้อทิ้งไปหมดในช่วงยุคหลังเป็นซากที่มันพังไปหมด
จะอธิบายป่ะ
ครับ <laughs> ยังบรรยายไม่ได้ตัวเล็ก ฝึกเขาอยู่แต่ว่าได้แต่แนะนำตัว
เออเหรอ
<laughs> ครับ
ไอผู้หญิงตัวอ้วนตัวนั่นน่ะตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับ
อายุมากกว่านี้หน่อย
ครับผู้หญิงใช่ไหมครับน่าจะเป็นพี่ออฟ
เออ เดี๋ยวนี้โตกันหมดแล้วโตหมดแล้ว
จบแล้วพี่ออฟเรียนครูฮะจบแล้วกำลังจะรับปริญญาอยู่
เหรอ เหรอ อะไรวะ เราว่าเรามานี่หลายครั้งหลายปีมาก
<laughs> ครับ อันนี้เป็นกลุ่มพระที่เพิ่งบูรณะใหม่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นวัดบูรณะเองไม่ได้เกี่ยวกับทางกฎหมายก่อนแต่ว่าเจอปัญหา
อ่าฮะ
คือน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมเลยก็รัก
น้ำท่วมขึ้นมาถึงบนนี้เหรอฮะ
ใช่ครับประมาณเขา
เหรอฮะขึ้นมานี่ขึ้นมาจากทางนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ เป็นน้ำฝนขังคือน้ำจากตรงนี้ที่ลงมาเพิ่มอยู่แล้วกับน้ำฝนที่ขัง
อ๋อน้ำขัง
ความจริงมันต้องวางท่อใต้เนี่ยเพื่อตรงน้ำแล้วก็ให้มันลงตรง
และน้ำคลองหมุนขึ้นมา
ที่ป้องกันน้ำแล้วก็